활동을 이어가시는 교육센터 중 가장 우수한 100만갑 활동을 하시는 센터를 뽑아 우수센터 시상을
ค่ะเราก็จะเลือกนะคะศูนย์ที่มีผลงานในการทำกิจกรรม
먼저 영상으로 만나보겠습니다.
Go 100 ดีเด่นนะคะ
네, 영상 주세요.
ก่อนอื่นเราจะไปดูวิดีโอกันก่อนเลยนะ คะ
처음 시작할 때 교육 훈련인데 교육은 했는데 훈련을 못 시켰어.
จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งการ
그러니까 현장에 데리고 다니면서 이거를 막 이렇게 했어야 되는데 막 창업하면서 일부 사업자 도움까지 막 하려고 하니까
เรียนรู้แล้วก็การ ฝึกฝนใช่ไหมคะเราเนี่ยมีการอบรมเรียนรู้แล้วนะคะแต่ว่ายังขาดการฝึกฝนอยู่ค่ะอันนี้เป็น จุดที่เราพลาดไปนิดนึงตอน
훈련시킬 시간이 없어요. 그런데 지금이라도 우리가 하면은
ก่อนเริ่มนะคะ
저는 충분히
ตอนนี้เลยผมคิดว่านะเรามีความเป็นไปได้นะคะที่จะ
이 애터미 비즈니스는요,
ทำการ ฝึก ซ้อมฝึกฝนนะคะในการ
오늘 제가
ออกพื้นที่นะคะ
기준을 얘기해 드릴게요. 어떻게 하면 성공하는지.
จะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จได้
하루에 100명을 만나세요.
ให้ทุกคนนะคะไปเจอกับ100 คนค่ะต่อวันนะคะ
100명을 만나는데 설득하려고 하지 마세요.
อย่าไปโน้มน้าวอะไรมากมายค่ะแค่
그냥 저 애터미 사업하고 있습니다.
พูดไปอ่ะว่าฉันกำลังทำธุรกิจอะโทมี่
있습니다.
เฮ้ยสินค้าดีราคาถูกนะ
한 달에
และสามารถสร้างรายได้ได้จำนวนมากเลยนะคะ1เดือนเนี่ยสามารถหาได้ถึง3ล้านบาท
1억을 버는 것이 목표입니다. 이렇게 얘기를 던지세요. 여러분들이 100명을 설득하라는 게 아니에요.
พูดแค่นี้ค่ะ แล้วไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากมายมากกว่านี้นะคะแค่
100명한테 얘기를 하면은요,
พูดค่ะ
방금 어떤 경우가 있냐면은 그게 뭔데요 하면서
มันจะมี กรณีนี้เกิดขึ้นค่ะคือคนที่ถามกลับมาว่าเอ๊ะมันคืออะไร
계속 물어오는 사람이 있어요.
แล้วก็ถามเรื่อยๆ
이 비즈니스를 할 수밖에 없는 사람들이
ค่ะ มันจะเจอคนที่ยังไงก็ทำ
있다니까요. 그래서
ธุรกิจนี้ค่ะ
우리가 이제 100명을 만나러 갑니다.
ค่ะเราไปเจอกันเราไปเจอคน 100คนกันนะคะเราจะเรียกว่า
줄여가지고 100만 가. 뭐라고요? 100만 가.
Go 100 นั่นเอง
네, 10월의 100만갑 활동 성과와 센터 매출, 신규 모집 성장률을 종합하여 전국 1,500개 교육센터 중
ค่ะเรารวมนะคะทั้งยอดนะคะ
가장 높은 점수를 얻은 센터에게 수여합니다.
ยอดขายที่สร้างได้แล้วก็จำนวนสมาชิกนะคะ ของศูนย์ที่ทำกิจกรรม
10월에는 총 53개 센터가
Go 100 นะคะแล้วก็ได้คัดนะคะ
우수센터로 선정이 되었습니다. 큰 박수 부탁드리겠습니다.
ศูนย์ดีเด่นนะคะ ขอเสียงตบมือด้วยค่ะ
네, 그럼 오늘 시상은 53개 우수센터 중에서 선정된 센터의 대표 시상을 하도록 하겠습니다. 시상에는 글로벌 비즈니스 본부 이영찬 전무님께서 수고해 주시겠습니다.
네, 그럼 10월 100만갑 우수 대표센터로 선정된 일산 명품센터 센터장이신 유현주 센터장님을 큰 박수로 맞아주세요.
ค่ะซึ่งตัวแทนนะคะ ของศูนย์ดีเด่นที่ได้รับในเดือนของประจำเดือนตุลาคมนะคะ
10월 100만갑 우수 대표센터 일산 명품센터입니다.
ตัวแทน นะคะก็จะเป็นศูนย์นะคะอิลซันมยองพุมนะคะ
수영센터 시상품에는 헤모힘 10세트가 수여가 됩니다.
ซึ่งได้รับ รางวัลเป็นเฮโมฮิม10
사진 촬영 있겠습니다.
เซตนะ คะ
하나, 둘, 셋.
ถ่ายรูปกันค่ะ 1 2 3อะโทมี่ค่ะ
애터미! 네, 축하드립니다. 다시 한번 큰 박수를 부탁드리겠습니다.
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะตบมือเสียงดังหน่อยค่ะ
네, 다음으로는 일산 명품센터의 유현주 센터장님의 시상 소감 들어보도록 하겠습니다.
ต่อไปนะคะก็จะเป็น ความประทับใจนะคะความรู้สึกของ
안녕하십니까. 제심합력을 실천하며 매일매일 성장하고 있는 일산명품센터 센터장
หัวหน้าศูนย์ที่ ได้รับรางวัลนี้นะคะ
주 다이아몬드 마스터입니다.
ค่ะสวัสดีค่ะ Diamond Master ยูฮยอนจูนะคะเป็นหัวหน้าศูนย์มยองพุมเซ็นเตอร์
먼저 일산, 서울, 파주, 광명, 제주 여러 지역에서 열심히 백만갑을 실천한 저희 파트너 사장님들께 감사의 인사를 드립니다.
นะคะอิลซันมยองพุมเซ็นเตอร์ ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ partner ทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมทำกิจกรรมนี้ไปด้วยกันนะคะ
제가 그동안 우수센터 시상식에 서신 센터장님들의 얘기를 들으며 도움받았던 것처럼 한 가지라도 도움을 드릴 수 있는 시간이 되었으면 좋겠습니다. 저희 센터는 회사가 백만갑을 시작한 작년 9월 오픈하였습니다.
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาฉันฟัง speech เนี่ยฉันก็จะได้รับ ข้อคิด ดีๆนะคะวันนี้ก็อยากจะเหมือนส่งต่อข้อคิดเหล่า
센터 오픈 소식도 알리며 자연스럽게 백만갑을 시작할 수 있었습니다.
นั้นให้กับทุกคนที่ฟังอยู่ด้วยนะคะ
센터 주변 상가를 정기적으로 방문하면서 사장님들과 친해져서
ค่ะ หลังจากที่เราเปิดศูนย์นะคะเราก็พยายามจะไป
그분들이 센터를 편안하게 생각하고 방문하도록 식사 초대를 했습니다.
เยี่ยมตาม
나홀로 근무하시는 자영업자나 직장인에게
ร้านและก็บ้านที่อยู่บริเวณใกล้ศูนย์นะคะแล้วก็แนะนำสินค้าโทมี่ค่ะ
애터미, 아자몰 밀키트 제품으로 점심 식사를 대접했는데 너무 좋아하시더라고요.
ค่ะฉันก็ทำการนะคะจัดเลี้ยงอาหารกลาง
그리고 타 센터에서도 많이 하고 계시는 스킨케어 체험을 적극적으로 활용했습니다.
วันค่ะด้วยผลิตภัณฑ์อะโทมี่นะคะอย่างเช่นอาซามอมิลคิดนะคะก็จะเป็นอาหารที่ซื้อจากอาซามอนะคะแล้วเขา
매주 월요일은 스킨케어 데이로 상시 운영했고
ก็ ชอบกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกกิจกรรม
월요일 참여가 어려운 분은 가능한 날로 일정을 잡아서 1대1로 진행하였습니다.
หนึ่งก็คือการทดลองใช้สกินแคร์นะคะ แล้วก็มีการเหมือน
백만갑을 통해 센터를 알리고
นัดตัวต่อตัวในการแนะนำสินค้าด้วยนะคะ
애터미를 전하고 스킨케어 초대를 했고 식사도 대접하고 애터미 제품을 체험시켜 드렸더니
ค่ะ
회원가입과 자발적 구매 소개가 일어났고
นอกจากที่จะแนะนำสินค้าแล้วนะคะมีการกินข้าวด้วย
그중에 직급 도전까지 하셔서 올해 4월 세일즈 마스터가 되신 분도 계십니다.
กันนะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ สร้างผู้บริโภคเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้ก้าวสู่การเป็น
센터를 알리고 찾아가는 방법은
sales master ด้วยนะคะ
오프라인도 있지만 온라인도 가능합니다.
ค่ะนอกจากออฟ ไลน์แล้วเรายังนะ
애터미 일산 명품 센터를 검색하면
คะแนะนำทางออนไลน์อีกด้วยนะคะ
많은 콘텐츠가 있습니다.
ถ้าเกิดทุกคนเนี่ย search ที่ Atomy อิล
제가 운영하는 인스타, 블로그 게시물뿐만 아니라
ซันมยองพุมเนี่ยก็จะ เจอคอนเทนต์ มากมายเลยนะคะที่ศูนย์เราเนี่ยทำนะคะไม่ว่าจะ
센터 소속 사업자, 부업자, 소비자가 방문 후 올려주시는 콘텐츠를 통해 저희 센터와 센터에서 하는 프로그램을 알려서 저희가 찾아가기도 하지만 찾아오게도 하고 있습니다.
Instagram หรือบล็อกต่าง ๆนะคะ ค่ะก็เนื้อหาเหล่านี้นะคะคอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยช่วยแนะนำ
체지방 감소를 위한 톡방, 체감톡,
ศูนย์แล้วก็โปรแกรมของเราเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยก็รู้จักแล้วก็เดินมา
톡방에 팩사진을 올리는 팩 챌린지,
หาศูนย์ของเราด้วยนะ คะ
스폰서님 산하로 운영되는 영상 30개를 보고 후기를 남기는 영상 챌린지 등 유익한 프로그램을 지인들이나 백만갑을 통해 만난 분들에게 직접 알리기도 하지만
ค่ะแล้วก็ จัดโปรแกรม มากมายเลยนะคะก็ มีแบบวิดีโอ challenge ด้วยที่
SNS를 보고 연락을 주셔서 참여하시는 분들도 늘어나고 있습니다.
ทำให้ผู้เข้าร่วมชมวิดีโอ 30 คลิปแล้วก็ เขียนรีวิวด้วยกันนะคะ
그리고 회장님의 나눔을 본받아 센터를 오픈하기 전부터 해오고 있는 지역 아동센터 매월 생리대 후원을 2년 동안 지속하고 있고 저의 이 모습을 본 파트너 사장님들도 홍성과 파주에서 생리대 후원을 진행하고 있습니다.
แต่ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็ยังทำการ
일산명품센터 리더방에는 10시 전후로 백만갑을 진행한 팀원들의 백만갑 인증 링크가 올라옵니다.
บริจาคอย่างต่อเนื่องนะคะให้กับศูนย์ดูแลเด็กในชุมชนค่ะแล้วก็ partner ของฉันด้วยนะคะ
하루 동안 애터미를 전심전력으로 알리고 인증할 수 있는 시스템을 만들어주신 것도 감사하고
ค่ะในวันหนึ่งเนี่ย ฉันก็จะแนะนำนะคะ
우수센터를 선정해서
สินค้าให้กับลูกค้าเนี่ ยเช้าเที่ยงเย็นเลยค่ะ
소규모 센터를 후원해 주시기 위해 시상해 주시는 따뜻한 마음 또한 다시 한번 감사드립니다.
ค่ะก็รู้สึกซาบซึ้งนะคะ
오늘 석세스 아카데미에 처음 오신 분들도
กับการที่บริษัทนี้ให้รางวัล
고객의 성공을 바라는 본사 시스템과 센터 시스템을 통해 사업을 저처럼 재미있게 진행해 보셨으면 좋겠습니다.
กับศูนย์เราเป็น ศูนย์ดีเด่นนะคะ ค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเข้าร่วมระบบแล้วก็มาทำ
저희 센터는 100만갑 MG뿐만 아니라
ธุรกิจอะโทมี่อย่างสนุกสนานแบบที่ฉันทำอยู่นะ
회사에서 진행하는 프로그램은 모두 참여함으로써 사업에 도움을 정말 많이 받고 있습니다.
คะ ค่ะการ ที่เรา
6월 헤모힘 강사 과정에 이어
เข้าร่วมระบบทุกระบบ ที่บริษัทมีให้นะคะ
현재 파트너 사장님과 함께 두피 헤어 케어 과정을 진행하고 있습니다.
จึง ทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตอย่างมากเลยค่ะ
지금처럼 본사에서 제공해 주시는 유익한 프로그램 통해 더욱더 성장하는 일산 명품 센터가 되겠습니다.
ค่ะเราจะกลายเป็นศูนย์นะคะ
감사합니다. 아자, 아자, 아자!
อิลซันมยองพุมที่จะเติบโตแล้วก็ พัฒนาไปด้วยระบบของบริษัทค่ะ
네, 센터 자체 챌린지와 또 여러 후원 시스템을 통해서 열정적으로 백만갑 활동을 전개하신.
ทุกคนสู้ๆ นะคะอาจารย์อาจารย์จ้าค่ะ